มีเงินมาแค่ 28 บาท ก็ได้ทานซูชิโอโทโร่ชิ้นใหญ่เต็มคำสดฉ่ำแบบนี้ และนี่คือหน้าตาของเหตุผลทั้งหมดที่ยอมขับรถมาไกลเป็นชั่วโมง เพื่อมาฟินกับอาหารญี่ปุ่นที่นี่ เป็นร้าน favorite ที่มาทานซ้ำบ่อยมากๆ เพราะนอกจากจะติดใจในรสชาติ และคุณภาพของวัตถุดิบที่เสิร์ฟมาแบบสดใหม่แล้ว ราคาก็คือ friendly แบบสุดๆ บอกเลยว่าห้ามพลาด
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ donmachi สาขารังสิตคลอง3สาขาที่เพิ่งเปิดใหม่เลยครับ space คือสวยงามและใหญ่กว่าเดิม บรรยากาศร้านกว้างขวาง ที่นั่งก็มีให้เลือกเยอะ ตกแต่งสไตล์ Japanese modern ได้ feel ญี่ปุ่นที่แท้ true กันเลย และร้านก็ยังคงคอนเซปต์ดีๆเหมือนเดิม มีเมนูให้เลือกกันแบบจัดเต็ม และราคาก็ยังน่ารักเหมือนเดิม และตอนนี้เขามีเมนูออกใหม่ด้วยนะ กับราเมนซุปกุ้ง เส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปคือหอมหวานเลยครับ บอกเลยว่าทำถึง
ต่อกันที่โรลาวามันกุ้ง lobster ที่กิมมิกการเสิร์ฟคือเล่นใหญ่มาก จุดไฟมาแบบอลัง โรลอัดไส้มาแบบแน่นๆ ทานพร้อมมันกุ้ง lobster ที่ถูก burn มาหอมๆแบบนี้ อร่อยฟินจนเก็บสีหน้ากันไม่อยู่ไปเลยค่ะ และสายซูชิแบบครอบครัวเราก็ขอจัดเต็มมาเลย ทั้งซูชิเซต10 คำ ซูชิโอโทโร่และซูชิตับห่านแต่ละคำคือดีงาม ข้าวนุ่มๆ ทานกับวัตถุดิบสดฉ่ำแบบนี้ บอกเลยว่าโออิชิเด็ดสุดๆ
กุ้งเทมปุระนี่ก็เด็ดเลยครับ ทอดมาแบบกรอบๆและไม่อมน้ำมัน กุ้งตัวใหญ่หวานสดเด้งเลยครับ อร่อยจนหยุด eat ไม่ได้เลยจริงๆ โอชาสึเกะด้ง number 52 และ number 49 สองชามนี้ก็คือ damage แรงมาก ให้ feel เหมือนกินข้าวต้มร้อนๆ โปะหน้าปลารวมมาให้แบบฉ่ำๆราดน้ำซุปร้อนๆลงไป แล้วตักทานแบบนี้บอกเลยว่า yummy ที่สุด
ปิดท้ายด้วยยำหมึกทาโกะที่รสชาติแซ่บซี้ดตามด้วยซดซุปมิโซะร้อนๆตัดเลี่ยนกันหน่อย ปิดจบมื้อนี้แบบ perfect ไปเลยค่ะ
ร้านเปิดทุกวัน 11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ที่จอดรถมีเยอะ จอดกันได้แบบสบายๆ ร้านสวยอาหารอร่อยตรงปก วัตถุดิบเลิศในราคามิตรภาพแบบนี้ ใครรู้ตัวว่าเป็นสาย Japanese food แนะนำให้รีบออกมารับความอร่อยกันได้เลยที่ donmachi กันได้เลยนะครับ
แล้วมาทานมาเที่ยวเยอะๆนะ
บ๊ายบาย